ไม่อยากอวด หรือไม่มีจะอวดกันแน่ ผู้หญิงทุกคนเขาก็ชอบผู้ชายที่ขับรถหรูๆแพงๆกันทั้งนั้นแหละ จะให้มีแฟนขับรถตู้เนี่ยนะควงไปไหนอะอายคนอื่นเขาแย่เลย
แต่เมื่อกี้ผมแอบเห็นนะครับ ว่าคุณขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
นี่บอกนะว่าคุณเป็นคนขับรถตู้อะ
ใช่ครับ รถคันนี้เป็นรถของผมเอง ไปเลยครับ ผมจองร้านอาหารไว้สำหรับเราสองคนละ
ไม่อะฉันไม่ไป
ทำไมล่ะครับ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ ที่ฉันยอมมาเดทกับคุณอะเพราะว่าพี่ทิพย์แนะนำให้รู้จัก ไหนที่เขาบอกว่าคุณรวย ก็แค่คนขับรถตู้เนี่ยนะ คิดว่าคนอย่างคุณจะเหมาะสมกับผู้หญิงที่สวย และเพียบพร้อมอย่างฉันเหรอ
แล้วต้องเป็นรถแบบไหนล่ะครับ ถึงจะเหมาะสมกับคนอย่างคุณ
ก็รถเบนซ์ บี เอ็ม รถหรูๆแพงๆ รถอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รถตลาดล่างแบบเนี้ย คุณนี่ไม่มีรสนิยมเอาซะเลยนะ ผู้หญิงทุกคนเขาก็ชอบผู้ชายที่ขับรถหรูๆแพงๆกันทั้งนั้นแหละ จะให้มีแฟนขับรถตู้เนี่ยนะ ควงไปไหนอะอายคนอื่นเขาแย่เลย
แต่เมื่อกี้ผมแอบเห็นนะครับ ว่าคุณขี่รถมอเตอร์ไซค์มา ผมเดานะครับ คุณคงทำงานออฟฟิศเงินเดือนไม่น่าจะเกินสามหมื่นใช่ไหมครับ คุณขับรถมอเตอร์ไซค์มา แต่กลับมาดูถูกผมที่ขับรถยนต์มา ผมว่ามันเกินไปหน่อยหรือเปล่าครับ ที่ผมขับรถคันนี้มารับคุณ ก็เพื่อจะพาคุณไปทานข้าว ไม่ได้จะขับมาอวดใคร รถคันนี้มันก็ไม่เห็นจะเก่าตรงไหนนี่ครับ จุดประสงค์ของการใช้รถยนต์แทนมอเตอร์ไซค์ก็เพราะว่าใช้บังลมบังแดด แล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างเรียบง่ายไม่ใช่เหรอครับ ถึงผมจะมีรถหรูแบบที่คุณบอกเนี่ย ผมก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องขับมาเพื่ออวดใครเลยนี่ครับ หวังว่าคุณจะเข้าใจนะครับ
ไม่อยากอวด หรือไม่มีจะอวดกันแน่ ถ้าคุณไม่มีปัญญาเนี่ย คุณจะมาเดทกับฉันทำไม ตัวคุณเองยังต้องการผู้หญิงที่สวย แล้วก็เพียบพร้อม แล้วฉันผิดเหรอคะ ที่ฉันต้องการผู้ชายที่รวย แล้วก็พร้อมที่จะดูแลฉัน ฉันผิดตรงไหนที่ต้องการเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ผู้ชายนี่ก็แปลกเนาะ ตัวเองไม่มีความสามารถ แต่กลับมาว่าผู้หญิงว่าชอบคนรวยบ้างแหละ เห็นแก่ตัวบ้างแหละ ถ้าวันนี้ฉันให้คุณไปเดทกับผู้หญิงที่ขี้เหร่ป้าป้าแก่ๆ คุณจะไปไหม สุดท้ายคุณเองก็ชอบผู้หญิงที่สวยแล้วก็เพียบพร้อม ฉันพูดถูกไหมคะ
คุณคิดว่าคุณจะเอาความสวยความสาวของคุณเนี่ยมาแลกกับทุกอย่างได้อย่างนั้นเหรอครับ ผมจะบอกอะไรให้นะครับ พวกคนรวยที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเขาก็เห็นคุณเป็นแค่ของเล่นแค่นั้นแหละ ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาเจอคนที่สวยแล้วก็ดีกว่าคุณเนี่ย คุณก็ไม่ต่างอะไรจากรถคันนี้เลยนะครับ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยคุณยังสาวยังสวยแบบนี้อยู่ คนที่เขามองคุณด้วยจิตใจเนี่ยเขาไม่ได้มองคุณที่ภายนอกหรอกนะ ดอกไม้อย่างคุณเนี่ย คนรวยเขาก็พร้อมจะเด็ดทิ้งได้เสมอ วันนี้ผู้ชายเขาอาจจะไม่มีอะไรแต่ถ้าวันหน้าเขามีขึ้นมา คิดว่าเขาจะเลือกคนอย่างคุณเหรอ คนรวยเนี่ยเขามีตัวเลือกที่ดีกว่าคุณตั้งมากมาย
นี่คุณว่าฉันเหรอ
พอเลยครับ ในเมื่อคุณไม่โอเคกับผมเนี่ยผมก็ขออวยพรให้คุณได้เจอคนที่คุณหวังไว้ก็แล้วกัน
ถึงจะดูมีอายุ แต่ถ้ารวยขนาดเนี้ย ก็โอเคอยู่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
ท่านประธานครับ ธุระที่ท่านประธานให้ผมไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ท่านประธาน
นี่กุญแจรถครับ ท่านประธานจะไปไหนต่อไหมครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่ต้องแล้วล่ะครับ ที่แรกผมว่าจะพาสาวไปกินข้าวแต่ว่าตอนนี้คงไม่ต้องแล้วล่ะครับ แล้วก็ ร้านอาหารที่ผมจองไว้เนี่ยผมให้คุณลุงไปทานกับแฟนได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วก็ ผมฝากคุณลุงเอารถตู้ไปเก็บที่บริษัทด้วยนะครับ
ได้ครับ
เออ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่คุณเป็นท่านประธานอย่างนั้นเหรอคะ เมื่อกี้ฉันแค่ล้อเล่นนะคะ คุณไม่โกรธฉันใช่ไหมคะ คิดไม่ถึงเลยนะคะว่าสามีในอนาคตของฉันเนี่ยจะเป็นถึงประธานบริษัท ทั้งมีรถหรูๆ มีลูกน้อง คงจะรวยน่าดูเลยนะคะ แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่ที่แรกล่ะคะ ปล่อยให้ฉันเข้าใจผิดตั้งนาน ถ้างั้นเราไปกินข้าวกันเถอะค่ะ ถึงร้านอาหารที่คุณจองไว้จะให้คนขับรถไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปร้านใหม่ก็ได้ มันไม่เรื่องมากค่ะ
หยุดทำกิริยาตอแหลได้แล้ว ผมเห็นแล้วผมจะอ้วก ถ้าคุณไม่คิดจะลำบากไปด้วยกันเนี่ย คุณก็อย่าหวังจะมาคบกับผม และไม่ต้องหวังในทรัพย์สมบัติของผมหรอกนะผมไม่ให้คุณแม้แต่บาทเดียว คนสันดานอย่างคุณนะไม่เหมาะที่จะเป็นคุณหญิงคุณนายหรอก
เออฉันก็แค่
ถ้าคนเราศีลไม่เสมอกันนะคงคบกันไม่ได้หรอกนะครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่วันนี้คุณแสดงธาตุแท้ผมเห็น ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคนอย่างคุณ อ้อ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีได้เจอคนที่คุณชอบแล้วก็เหมาะสมกับคุณนะครับ
คุณฟุกคะคุณฟุก คุณฟุก